อะไรของคุณเนี่ย
คุณนั่นแหละเป็นอะไร คิดอะไรกับผมเหรอ ถึงไม่กล้านอนด้วยกันอะ
ต้องดูแลกันถึงบนเตียงเลยเหรอครับ นี่ ทำไมของคุณอ่ะ
ผมก็มานอนด้วยไง
ไปนอนดีๆป่ะ เดี๋ยวไปอะไรขึ้นมาครูก็มาบ่นผมอีก
แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปนอนในห้องดีๆอ่ะ
โอเค งั้นผมไปนอนห้องก็ได้
น้องเพชรบอกให้เรานอนด้วยกันไม่ใช่หรอ
นอนไปเองคนเดียวไป ผมไม่อยากนอนกับใคร
เอาคุณ
อะไรของคุณเนี่ย
คุณนั่นแหละเป็นอะไร คิดอะไรกับผมเหรอ ถึงไม่กล้านอนด้วยกันอะ
ฟังนะ ผมอยากนอนคนเดียว
แต่คุณต้องดูแลผมไม่ใช่หรอ
ต้องดูแลกันถึงบนเตียงเลยเหรอครับ
มันลำบากมากนะ แต่ผมกลับไปนอนแฟลตเองก็ได้
ถ้ากล้าก็ไปดิ
ได้
เออ อยากนอนก็นอน คุณนอนบนเตียงปะ เดี๋ยวผมนอนพื้นเอง
ไม่ ผมจะนอนพื้นเอง